สั่งอันนี้มาเพิ่มเป็นกากหมู เนี่ยดูกากหมูมันน่าอีทมากฟังเสียง อร่อย ธรรมดาหนึ่ง มาม่าต้มยำ หนึ่ง ต้องมีขนมถ้วย ขนมถ้วยเป็นออเดิร์ฟนะ
คุณลูกค้าสั่งชามเดียวนะคะ
อ๋อ
สอง
บะหมี่ต้มมาม่าต้มยำกะเพรากากหมู หมูสับไข่เจียวนะจ๊ะ ทานแล้วนะคะ จะดูว่ามันน่ากินขนาดไหนมันน่าอีสแบบที่เราดูมาหรือ สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cheewit he wang อีกแล้วนะครับ นี่วันนี้เราพาทุกคนขับรถมาแบบไกลมากๆเลยนะจากบ้านนะคือตอนนี้อยู่แถวพุทธมณฑลสาย 3 นะครับ เราจะพาทุกคนไปกินไงทุกคนแล้วเราเห็นคนแชร์ใน Facebook นะว่าแบบมีร้านหนึ่งร้านเด็ดร้านดังเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวกากหมูต้มยำสุโขทัยสูตรโบราณแบบหากินยาก เห็นปุ๊บกากหมูงาพอมันเจอคำว่ากากหมูมันเหมือนแบบใจระทวยเราอยากจะต้องกินเราต้องได้กินขับรถมาเลยนี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้าร้านแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนลงไปกินนะครับนี่ร้านแบบใหญ่โตมากแล้วก็คนเยอะมากด้วยตอนนี้เพราะว่าตอนนี้ก็เกือบเที่ยงแล้วนะชื่อร้านว่าเตี๋ยวต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยลุงป้าพุทธมณฑลสาย 3นะครับไปเลยครับทุกคนเดี๋ยวพาทุกคนลงไปกินเดี๋ยวนี้เลยครับหิวมากแล้วครับ นี่ทุกคนที่นี่นะก็สั่งมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เป็นแบบเมนูให้เราเลือกที่เราเห็นมาก็คือก๋วยเตี๋ยวต้มยำเด็ดแล้วก็ มีอะไรนะกะเพรากากหมูปะกะเพรากากหมูก็เด็ด
เส้นเล็กต้มยำ
เอาอะไร
เส้นเล็ก
เล็กยำธรรมดาน้ำแห้ง
ธรรมดา
พิเศษ
น้ำ
น้ำหนึ่งธรรมดาหนึ่ง เอาบะหมี่ต้มยำหรือว่าเอาอะไรดีมาม่าดีกว่า มาม่าต้มยำหนึ่ง แล้วก็เอากากหมูเพิ่ม สองนี่กากหมูเด็ดต้องเอากากหมู สอง จำได้ว่ามีกะเพรานะเดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีกะเพราจริงหรือเปล่า นี่นะอีกเมนูหนึ่งจะเป็นแบบข้าวราดกะเพราต่างๆข้าวกะเพรากากหมู60 บาทจัดสิรออะไร มึงเอากะเพรากากหมูมากินด้วยกันนะกินเล่นนะ โอเค สั่งไปละโอ้ยไม่เอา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  เอาเป็นข้าวกะเพรากากหมูผสมกะเพราหมูสับไข่เจียว หนึ่งโอเค พร้อมสั่งไปแล้วจุกๆจะดูว่ามันน่ากินขนาดไหนมันน่าอีสแบบที่เราดูมาหรือเปล่าแล้วรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวจะบอกทุกคนนะจ๊ะ
อะไรจุก
นี่ทุกคนไปหยิบมาแล้วจ้ะที่นี่เขามีขนมถ้วยมาร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำโบราณหรือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือมันต้องมีขนมถ้วย คือคนอื่นเขาอาจจะกินขนมถ้วยตอนที่แบบ ยังไงนะตอนที่กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแต่ไม่ใช่เราจ้ะมันต้องกินขนมถ้วยเป็นออเดิร์ฟนะ เดี๋ยวเราชิมขนมถ้วยที่นี่ให้ดูนะครับเขาบอกเขาทำเองด้วยนะ ดูว่ามันรสชาติจะขนาดไหน อุ้ยมาแล้ว ขนมถ้วยนะครับ
คุณลูกค้าสั่งชามเดียวนะคะ
สอง
สอง
บะหมี่อุ้มเอ้ยมาม่าต้มยำ
สองบิลหรือว่าบิลเดียวกัน
บินเดียวกันครับมีเส้นเล็กต้มยำแล้วก็ มาม่าต้มยำงั้นแหละ
เส้นเล็ก ของฉัน
ใช่ ขนมถ้วยดี หอมกะทิมันกะทิ ใช้ได้ มาต้องไปหยิบนะ20 บาทเอง สองคู่อะแม็กคน อร่อยอร่อย
กะเพรา
โอ้ยกะเพรามาแล้วถ่ายก่อน โอ้ยดีเวอร์ นี่คือกะเพรากากหมูหมูสับไข่เจียวนะจ๊ะ มันน่าอีสมากๆเลยทุกคน และนี่ก็คือต้มยำสุโขทัยโบราณลุงป้าสั่งมาเป็น เส้นมาม่านะจ๊ะดูทุกคนดู texture ของกากหมูมันน่าอีสมาก แม่ต้องโดนละมากินกันเลยดีกว่าครับ มาทุกคนเดี๋ยวจะเริ่ม กินให้ดูนี่สั่งอันนี้มาเพิ่มเป็นกากหมูเอาไว้โรยนะจ๊ะที่เขาให้มามันไม่พอหรอกกากหมูมาเพราะกากหมู เนี่ยดูกากหมูมันน่าอีสมากฟังเสียง อร่อย ดีมากกากหมูดี โรยลงแบบ เดี๋ยวชิมกะเพราก่อน เดี๋ยวมันชืด
ก็คือสไลด์
ไม่แคร์ละ ตอนนี้ นี่เดี๋ยวชิมกะเพราให้ทุกคนดูนะ เอากากหมูกับกะเพรานี่อยู่ในคำเดียวกันอย่างนี้ ทานแล้วนะคะ อุ้ย กะเพราดี กะเพราดีจริง นัวแล้วกากหมูมันกรึบๆอ่ะ ใช้ได้มากๆ อร่อย กะเพรามาต้องสั่งกะเพรากากหมูหมูสับ มาเรามาชิมต้มยำสุโขทัยโบราณมาม่าเดี๋ยวชิมแบบยังไม่ปรุงก่อน สุโขทัยจริงต้มยำสุโขทัยจริงมันต้อง มีถั่วฝักยาว รสน้ำต้มยำติดหวานไปหน่อยอะ เนาะแต่ก็โอเคนะหวานเปรี้ยว ถ้าใครที่ชอบกินแซ่บกว่านี้ก็ให้เติมพริกป่นลงไปแบบเราตอนนี้ นะขอเติมพริกป่นก่อน ในชามก็จะมีแบบ หมูสับบะช่ออย่างงี้ เว้ย แล้วก็มีหมูสด อย่างงี้ ที่ขาดไม่ได้คือกากหมูจ้ะ กากหมูคือที่เด็ดที่เด็ดจริงที่เด็ด นี่ทุกคนจะบอกว่า เขาลวกเส้นมาม่ามาได้แบบกำลังกรึบๆไม่ใช่มาม่าเละ ใช้ได้เลยนะ แต่ร้านนี้ให้เลยให้อย่างเดียวเลย
ให้อะไร
กากหมู
ให้เลยร้านเนี้ย
เดี๋ยวขอไปจัดการที่สั่งมาให้หมดก่อนนะครับทุกคน ทุกคนจะบอกว่า มาที่นี่นะกะเพราคือดีดีที่สุดละ ความที่กะเพรามันแบบเป็นกะเพราหมูสับ ผัดมานัวๆแซ่บๆใช่ไหมแล้วมันมีกากหมูใส่ลงไปผัดด้วยแล้วกากหมูมันไม่ใช่แบบ เศษอ่ะมันเป็นกากหมูชิ้นใหญ่ๆ กรอบทั้งชิ้น มันเลยแบบ คือฟินปากมาก เนี่ย ให้ดูทุกคนอย่างเงี้ย
มันก็คือกะเพราหมูสามชั้นแหละ
กะเพราหมูสามชั้นกรอบ อร่อยมาก
ทำไมดูอร่อยทรมานนะ
อร่อยอร่อย นี่ทุกคนนี่คือทั้งหมดกินหมดแล้วที่วันนี้สั่งมา นี่ จ่ายเงินก่อนแป๊บโอเคทุกคนนี่เราก็กินข้าวกันเสร็จแล้วนะจะพามากินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยต้มยำโบราณลุงกับป้าพุทธมณฑลสาย3ถอกมาถึงที่นี่เลยเพื่อมากินกากหมูจะขอบอกทุกคนว่าที่นี่มาต้องสั่งอะไรที่เป็นกากหมูนะกากหมูเท่านั้นกะเพรากากหมูเข้าใจไหมแล้วก็ขนมถ้วย ตัวก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยโบราณเขาอาจจะติดหวานไปหน่อยถ้าใครชอบกินต้มยำติดหวานก็มากินได้นะครับมาลองกันได้นะแต่เราถ้ามาที่นี่เราแนะนำกะเพรากากหมูนะจ๊ะโอเคยังไงวันนี้ไปก่อนนะครับขอบอกทุกคนว่า กราบสวัสดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Cheewit he wang ด้วยนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะวันนี้บ๊ายบายจ้า